เออเนาะคุณพรพรก็สวัสดีค่ะน้องแมวยิ้มนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะคุณสุขสันต์ก็ทักทายสวัสดีคุณพร แม่นางเรก็แมวยิ้มจ้าคุณสุขสันต์ก็ทักทายสวัสดีแม่น้อง แม่นางเรก็พี่พรพร พี่สุดก็ทักทายแม่น้องแม่น้อง คุณสุขสันต์สวัสดีคนภูเขานะคะพี่พรไพศาลก็ทักทาย น้องเรสวัสดีครับแม่น้องเรก็ทักทายคุณนวดนะคะ <laughs> ทักทายคุณนวดนะคะ นางอำก็สู้ๆนะคะคุณ ภูเขาก็คุณพรไพศาลสวัสดีครับแม่นางเรก็ทักทายพี่สุด คุณพรพรสวัสดีค่ะคุณสุขสันต์คุณสุขสันต์ก็สวัสดีพี่สุดนะคะ คุณพี่พรไพศาลก็ คุณพีเจคนภูเขาสวัสดีครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ คุณสุขสันต์ก็ทักทายสวัสดีคุณอ้าม คุณพรพรสวัสดีค่ะพี่พรไพศาล คุณสุขสันต์ก็ทักทายสวัสดีหนุ่มพรไพศาลพี่สุดก็คุณสุขสันต์ค่ะพี่พรไพศาลก็ทักทายสวัสดี เอ่อบ้านพี่สุดบ้านพี่สุด <laughs> ชีวิตบ้านบ้านนะคะชีวิตบ้านบ้านพี่สุดนะคะทักทายจากพี่พรไพศาล นางอ้ำก็ทักทายคนภูเขาสวัสดีค่ะคุณภูเขาทักทายคุณแมวคุณแมวแย้มสวัสดีครับ น้องแมวก็พี่สุขสันต์ค่ะแม่นางเลบอกว่าแต่ละเครื่องแบตกลางๆชาร์จไป ใช้ไปไม่ไม่ทันนะคะ ชาร์จไปใช้ไปนะคะ <laughs> แม่นางเล สู้ๆค่ะแม่นางเลสู้ๆ <laughs> แบตถ้าเครื่องไหนอ่อนแรงมากมันก็พักก่อนนะคะพักก่อนสงสารเขาให้เขาพักก่อนนะคะแม่นางเล <laughs> แม่ น้องแบงก์ก็ทักทายคุณแม่นางเลน้องแบงค์สวัสดีครับ แม่นางเลก็ทักทายคุณคำปอนนะคะบ๊ายบาย พี่บุญเรืองสวัสดีค่ะพี่บุญเรืองก็ทักทายสวัสดีคุณมนนะคะขอบคุณค่ะพี่บุญเรือง พี่บุญเรืองก็ใกล้แล้วเนาะใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะพี่บุญเรือง มองเห็นปลายปลายอุโมงค์แล้วนะคะ มองเห็นแล้วแหละ แสงเรืองๆมาแล้วนะคะ มองเห็นแสงสว่างส่องเข้ามาแล้ว <laughs> พี่บุญเรืองก็สู้ๆนะคะพี่บุญเรือง พี่สุดก็ทักทายพี่พรไพศาลค่ะ นางอ้ำก็ทักทายพี่สุขสารสวัสดีค่ะคุณสุขสารสวัสดีค่ะบุญเรืองคุณบุญเรืองนะคะ พี่พรไพศาลก็เดี๋ยวจะไปย้อนหลังนะคะ พี่พรไพศาล วันนี้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าไม่ขึ้นเนาะ ไม่ขึ้นไลฟ์ แล้วก็ไปให้กำลังใจบ้านอื่นๆ น้องแบงก์ก็ทักทายพี่สุขสารนะคะ ทักทายพี่สุขสาร คุณพรพรก็สวัสดีค่ะ คุณบุญเรือง พี่สุดก็คุณบุญเรืองค่ะ คุณ คุณภูเขาก็ทักทายคุณสุขสารสวัสดีครับ พี่บุญเรืองก็สวัสดีพี่สุด พี่พรไพศาลทักทายแมววินนะคะ น้องใสๆก็ทักทายคุณสุขสันต์สวัสดีค่ะ คุณสุขสันต์ก็หัวใจกอดกอดอ้าวน้องแบงค์ <laughs> นึกว่าไปแล้วน้องแบงค์ bye bye ก่อนครับทุกคนจากน้องแบงค์นะคะ bye bye ค่ะน้องแบงค์ bye bye <laughs> นอนหลับฝันดีค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะน้องแบงค์ คุณสุขสันต์ก็สวัสดีคุณใสๆนางอามทักทายพี่พรไพศาลสวัสดีค่ะ แม่นางเลก็ทักทายคุณใสๆนะคะ ทักทายน้องใสๆ คุณภูเขาก็ทักทายคุณบุญเรืองสวัสดีครับ พี่บุญเรืองทักทายสวัสดีแม่น้อง แม่นางเลก็ตาพรตาพรนะคะ พี่พรไพศาลทักทายพระน้องแบงค์สวัสดีครับ <laughs> น้องแบงค์สึกแล้วค่ะ พี่พรไพศาล สึกแล้วค่ะ สึกแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังนอนอยู่ คืนนี้นอนนอนที่วัดอีกคืนหนึ่งนะคะ น้องใสๆก็คุณพรไพศาลสวัสดีค่ะ